โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสูปะ พยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ เชิญคุณแม่รับฟังด้านหน้าพระพุทธครับ เรียนเชิญเอาสำรับอาหารมาหนึ่งสำรับก่อนครับมาว่าคำถวายก่อน แล้วก็เรียนเชิญนะครับ ญาติสังฆทานครับถือไว้เลยนะครับ สังฆทานไว้เลยนะครับผู้ที่ติดตามคุณแม่มาแล้วครับคนละชุดเลย คนละชุดเลยนะครับ สังฆทานคนละชุดเลยครับยกให้แม่ครับ ลุงพลไปยกบาตรครับลุงพลไปยกบาตรเลย คุณแม่ถวายภัตตาหารนะครับคุณแม่ไม่ต้องถือสังฆทาน ลุงพลลุงพล นะครับลุงพลถือบาตรยกบาตรเลยครับทุกท่านที่ว่างนะครับผู้ชายเข้าไปเลยครับมาเลยบาตรเลยทุกคนเลยครับทุกคนเลยมา อ่าเออมายกบาตรไว้นะครับวางไว้ก่อนครับยังไม่ถวาย เออ ถือบาตรไว้นะครับอ่ะ นั่งข้างล่างนะครับนั่งข้างล่างแล้วก็แตะบาตรไว้ครับแตะบาตรไม่ต้องยกก็ได้ครับแตะบาตรไว้นะครับเราจะไว้ถวายทานสวยๆนะครับมันจะได้ครบอีกหนึ่งท่านครับอีกหนึ่งท่าน อ่าอีกหนึ่งท่านครับโอเค แล้วก็อ่ะต่อไปเราจะได้ถวายภัตตาหารนะครับอ่าเรียนเชิญทุกท่านว่าตาม
คุณแม่ราตรีครับ
สุทินนาง
ผม
วัตเมธานัง
เมื่อกี้ได้จับมือคุณแม่ราตรีด้วยครับ
อาสาวะ
งานบุญ
ขยวหังโหตุ
กับหมอหนุ่มด้วยครับ
ทุติยัมปี สุทินนาง
นี่กำลัง
วัตเมธานัง
ดำเชียร์ครับสาธุ
อาสาวะ ขยวหังโหตุ ตติยัมปี สุทินนาง วัตเมธานัง อาสาวะ ขยวหังโหตุ ทานของข้าพเจ้า เป็นนันให้ด้วยดีแล้ว ทานของข้าพเจ้า บริสุทธิ์แล้ว ขอผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ขอให้ถึงซึ่งพระนิพพาน ในอนาคตกาล เบื้องหน้านี้เถิด อิภัตตานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เป็นประโยชน์ และเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลละนานเถิด ยกไปเจนนะครับยกไปเจนเลย ลำดับต่อไปคุณแม่ถวายภัตตาหารก่อน คุณลุงพลยกให้คุณแม่ก่อนครับ ยกให้คุณแม่ก่อน โอเค ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญคุณแม่ราตรีนะครับได้ถวายเครื่องไทยธรรมและก็จตุปัจจัยตามอย่างคุณญาตินะครับ อ่ะใส่เลยครับเรียบร้อยแล้วครับ เชิญเชิญนะ ยังยังจะก็ให้เป็นถวายปัจจัยแล้วก็เครื่องไทยธรรมกดหมดเลยครับเครื่องไทยธรรมเลยนะครับ เครื่องไทยธรรมด้วยครับเอ่อ ตรงไหน เอาสีเขียว โอเคครับเอออ่ะ อ่าเดี๋ยวเพิ่งถวายนะครับพร้อมๆกันครับพร้อมๆกันจะได้สวยๆครับจะได้ถ่ายรูปสวยๆอ่าอ่าเชิญอ่าเชิญได้ครับผู้นำนะครับผู้นำของเรา เอ่อ เอ่ออ่ะ คนละ ยืนยืนพร้อมๆกันครับจะได้สวยๆครับเชิญเชิญเชิญเอาซองด้วยนะครับซองปัจจัยด้วย ใครที่พร้อมๆกันเลย เออ
นี่ครับคุณแม่ <chuckles>
อ่ะพร้อม
อ่าสวัสดีค่ะนี่เห็นเจอกันแล้ว
คุณแม่ครับ สวัสดีครับ
ๆใครที่ยังไม่ได้ซองเอาซองด้วย
เมื่อคืน
มาทันมาทัน
นะครับ
ครับ
จะได้สวยๆนะครับ
เมื่อคืนนอนตรงนี้ครับแม่ครับ
อ่ะเข้าเลยครับเข้าเลย
<chuckles> ครับผม ครับ
แม่ก็ฝันว่าได้มานอนอยู่ตรงนี้
อ่า
<chuckles> ครับ
กับแม่ดาด้วย
ครับ
อ่ะครบแล้วเนาะ อ่ะเชิญครับพร้อมกันเลยครับ สาธุ โอเคครับ อ่ะเชิญยกสำรับอาหารมาเลยครับตอนนี้ยกอาหารมาเลย นะครับกับข้าวอะไรมาเลยครับข้าวมันไก่นี่ก็มาเลยยกมาเลยครับยกมาเลย อ่ายกถวายเลย นะครับยกถวายเลย ยกประเคนด้วยนะครับอย่าอย่าวางเฉยๆนะครับยกถวายเลยนะครับยกประเคนด้วยอย่าวางเฉยๆอย่าวางพระคุณเจ้าถ้าไม่ประเคนท่านฉันไม่ได้
แม่แม่ถือ <chuckles>
ไปเลย
นะครับท่านฉันไม่ได้ นะครับยกประเคนด้วย
อืม อืม
อ่าใจเย็นๆครับใจเย็นๆครบหรือยังครับครบหรือยังเอาของหวานมาด้วยนะครับของหวานมาเลยนะครับข้าวเหนียวมีไหม ข้าวเหนียวใส่ ติบข้าวมีไหมครับข้าวเหนียวมาก็มาเลยนะครับมีข้าวเอามาพร้อมกันหมดเลยนะครับให้เสร็จเลย นะครับ น่าจะทำเยอะ <laughs> เออน่าจะทำเกินไม่เป็นไรก่อนเก็บไว้ก่อน น้ำซุป ของหวานมาเลยครับของหวานมีกี่อย่างก็ ถวายเลยถวายเลยผลไม้มาเลย นะครับ มีอะไรถวายหมดเลยครับมีอะไรถวายหมดเลย
คุณสุภัตตาว่าหากันเจอหรือยังแม่กับลูกน่ะเจอกันแล้ว
อ๋อจ้ะ <chuckles> ครับ
ครับว่าทำไมเอารถมาทำไมไม่นั่งรถยนต์มา
ครับ โอ้ ครับ คุณแม่ราตรีดีใจมาก <chuckles> จับมือ <chuckles>
วะ เพื่อนวัยรุ่นเพื่อนวัยรุ่นเพื่อนอยากมาแสวงโชคก่อน
ครับครับ ครับ ขอโทษนะแม่ <chuckles>
บัดนี้ ลำดับต่อไปพระสงฆ์จะได้อนุโมทนานะครับเตรียมกรวดน้ำรับพรอุทิศส่วนกุศล นะครับ เดี๋ยวคุณคุณแม่ราตรีเชิญเลยนะครับจะได้ กรวดน้ำรับพรนะครับเชิญ อ๋อแป๊บหนึ่งนะครับท่านกำลังกราบไหว้บรรพบุรุษ หนาวเนาะแม่ยาย มันเริ่มหนาวมา เดี๋ยวเบื้องนาฬิกานี่มันสี่สองโมงแล้วนี่นี่ เออ เออ เออเพิ่นบ่ได้สันเข่าแรงเด้ เฮานี่ได้กินข้าวแรงยังใครเด้ เออ เบิ่งคือยังเศร้าๆอยู่นี่นะ แต่ว่ามันสวยเลยนี่นี่ สองโมงละ พอดีเนาะ เออพอดีพอดีอ่ะวันนี้พระสงฆ์จะได้อนุโมทนาเป็นภาษาบาลีเรียนเชิญทุกท่านได้กรวดน้ำรับพร
นอนนี่แม่ ใต้ต้นไม้นี่แหละ <chuckles> ตรงนี้มั่ง ตรงนู้นมั่ง <chuckles> นอนกับพื้นแม่ ได้ใช่ครับ
นะครับ
วาริวังอาปุราปาริปุเรนติ
สวัสดีครับคุณสวยแสนม่วงครับ คุณปณิตครับ คุณ
สิ
รินะครับสวัสดีครับ
อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวัสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วิ
นาส
ตุมาเตภวันวันตรายโย สุเข
เตคา
ยุโกภวะอภิวันทนาเส เรสเนจังวุตา ปจายโน จัตตารโอ ธรรม ว
าตัน
ติอายุวันโน สุขัง
ภาลังอายัญจโกตาเกตา
เทนาสังฆเมโสปฏิทิตาติกรตังเอตายั
จาดานาโส
อุปกาปติโสยาติธรรมโนจายังเนตาเจโตเปตานาปุจา
จากาตาอุ
ราราภารัญจาภิกขุนามานุปฏินาตุเมหิปุญญัง
ปัสสุตัง
อนาปกันติ
เมตตากรุณามุนิ
อเบคาสัพเพสัตตาสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาอเวรา
โหตุสัพ ตาพยา
ปัจจาโหตุสัพ
เพสัตตานิคาโหตุสัพเพ
สัตตา
สุเขอัตตานังปริอารันตุ
สุขิ
สุขิ รถน้ำมนต์มา อ้าว สุดท้ายละองค์สุดท้าย
เอาน้ำแข็งมาเทใส่ได้ไหม <laughs>